สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการเทรด Extreme นะครับ ตอนนี้ผม มีการทดสอบแล้วก็ปรับค่าบางอย่างสำหรับ Extreme โดยเฉพาะนะ ก็ให้ใช้ไฟล์ล่าสุดนี้นะครับ ไฟล์เดิมก็ใช้ได้นะ แต่ว่ามันจะตั้งค่ายากนิดหนึ่งนะครับ ก็ไฟล์ล่าสุดจะใช้ชื่อว่า Wealth Step Transform Extreme สำหรับ เอ็กซ์ เอ ยู นะครับ ซึ่ง จะได้ค่า default หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ก็การเทรด Extreme ก็คือว่าจะใช้โหมดความเสี่ยงสูงสุดตรงนี้ แล้วก็เราจะไม่ได้ใช้การแก้ไม้แบบ Dynamic แต่ว่าเราจะแก้โดยใช้ค่าของตาราง หน้าต่างฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือแก้ ห้าร้อย แบบแบบ fix เลยนะครับ แล้วก็ ที พี ก็ ห้าร้อย จุดเช่นเดียวกัน ดังนั้นหน้า Dynamic นี้เราสามารถกดหมายเลขสอง แล้วก็ พับไปได้นะครับ พับไปอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้ก็มาดูความแตกต่างนิดนึงนะครับ เวอร์ชันนี้เหมาะกับการเทรด Time Frame หนึ่ง นาที เหตุผลก็เพื่อที่จะให้สามารถ หาจุดเข้าในระหว่างวันได้บ่อยๆนะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับความเสี่ยงที่แตกต่างของไฟล์นี้นะคือตัวหารที่จะคำนวณหลอตอัตโนมัตินะครับ ตัว High เนี่ยจะใช้เงินทุนหารด้วย ห้าหมื่น นะครับสำหรับทองคำนะ แล้วก็ Extreme เนี่ยจะใช้ balance หรือเงินทุนที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ย real time หารด้วย ห้าพัน นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เราจะเห็นว่ามี balance อยู่ หนึ่งแสน นะครับ อันนี้ผมเทรดจาก หนึ่งหมื่น นะครับ แล้วปั้นให้ดูว่ามันโต สิบ เท่าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ก็ สิบ เท่าจาก หนึ่งหมื่น ก็เป็น หนึ่งแสน เนาะ ทีนี้ตอนแรกมันก็เป็นพอร์ตหมื่นแล้วจะเป็นพอร์ตแสนปุ๊บ พอเป็น Extreme หารด้วย ห้าพัน เขาก็จะออกหลอตอยู่ที่ ยี่สิบ หลอตเลยนะครับดังนั้นก็อันนี้อาจจะพอดูพอร์ตใหญ่นิดนึงนะครับ ดูพอร์ตมันโตนิดนึง เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันโตขึ้นเรื่อยๆ อาจจะต้องปรับไปเป็นพอร์ต ยู เอส ดี ธรรมดานะครับ อันนี้เป็น back test นะ อ่าโอเค สรุปก็คือว่าเวอร์ชันนี้นะครับ Extreme จะหารด้วย ห้าพัน แล้วก็ ที พี ที่ ห้าร้อย จุด ทำไมต้องให้เป็นแบบนี้ค่านี้นะครับ เพื่อที่จะให้ในการเทรดแล้วเปิดออเดอร์ปุ๊บ ที พี หนึ่ง ครั้งได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพอออเดอร์ถัดไประบบก็จะมีทุนเพิ่มขึ้นใช่ไหม ก็จะคำนวณไซส์ใหญ่ขึ้นเป็น auto compound ตรงนี้เลยนะครับ นั้นก็ ที พี ห้าร้อย จุดด้วย ตัวหารแบบนี้มันถึงจะทำให้ ที พี เราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไม้นะครับ ถ้ามีการแก้ออเดอร์อย่างเช่น ที พี เปิดปุ๊บมีการแก้ไม้สองอันแบบนี้นะครับ ปิดรวบก็จะได้ สอง เท่านิดๆนะ สอง เท่ากว่านะครับ เพราะว่าตัว multiply เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง นะอย่างเช่นจังหวะนี้เปิดปุ๊บย่อนะครับ ที พี ก็จะได้ สอง เท่าเลย อันเนี้ยทำให้ดูว่า มีความเป็นไปได้ที่จะ ทำกำไรนะครับในภายใน หนึ่งถึงสอง วัน อ่าแต่ที่จะมาอธิบายเพิ่มเติมนอกจากจุดเข้าแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้ผม test อยู่ประมาณวันกว่าๆนะ นะครับ ลองดูนะ อันนี้เป็นวันที่ สิบห้า นะครับ เป็นการไม่ได้เปิด auto เลยนะครับ เป็น semi auto นะ แล้วหาจุดเข้าด้วยตัวเองนะครับ อาจจะเป็นการเทรดโดยเปิด เอ็ม ที ไฟว์ ในมือถือก็ได้ หรือจะใช้วิธีการรอจังหวะแล้วมากด auto พอได้ออเดอร์เสร็จปุ๊บปิดให้เป็น semi แบบนั้นก็ได้นะครับ คือรอให้บอทเขาจังหวะสวยๆแล้วเปิดให้ก็ได้นะครับ เป็นไม้ๆไปนะ อันนี้แล้วแต่เทคนิคได้เลยนะครับ จะเห็นว่าส่วนใหญ่จะมีการเข้าแล้วก็ ที พี หรือไม่แก้ไม่เกิน สองสาม ไม้ เพราะว่า Extreme ถ้าแก้เกิน สี่ ไม้ก็หมดพอร์ตนะครับ Stop Loss ตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย เลยนะครับ ปิดปิด Stop Loss ด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นการบริหารทุนสำคัญนะ อันนี้นะครับพอร์ต หมื่น โตเป็น หนึ่งแสน คือ ยี่สิบห้า ไม้นะ แต่เทคนิคที่ผมจะมาเล่าเพิ่มเติมช่วงท้ายก็คือการบริหารทุนแบบใหม่นะครับ ที่ไม่ต้องเทรด ยี่สิบห้า ไม้แล้วเราเอาแค่ สิบสอง ไม้ต่อเนื่องก็พอ เราดูนะใน หนึ่ง วันเป็นไปได้ไหมนะครับ นี่เริ่มวันที่ สิบห้า นะครับ หนึ่ง ไม้นะครับ สอง สาม ไม่ได้เปิดตลอดนะ ผมรอจังหวะเห็นไหม มีกราฟ อาร์ เอส ไอ ต่ำๆแล้วก็เปิดนะครับ แล้วจะมีบางจังหวะนะที่อันนี้เป็น sell ก็เปิด sell นะครับ รอจังหวะที่ อาร์ เอส ไอ สูงๆ ก็ค่อยกด sell นะครับ ได้ไป จะมีบางจังหวะอย่างตรงนี้อยู่ในโซน sell แต่ทำไมเปิด buy ก็ไปปิดปุ่มนี้ผมไม่ใช้ อี เอ็ม เอ นะครับ ผม off ไปเลยแล้วผมเลือกเทรนเอง ตรงนี้เนื่องจากมองเห็นว่าลงมาชนแนว รับในอดีตด้วย และมีการขึ้นมาเบรกสูงๆตรงนี้นะครับ มีโอกาสกลับตัว จังหวะนี้ผมก็เลยเปิด buy นะครับ เปิด buy ก็มีการเปิดสวนเทรนแต่ใช้วิจารณญาณ ทีนี้พอมาถึงตรงนี้มีโอกาสกลับตัวลงใช่ไหมเปิด sell ต่อได้กี่ไม้แล้วล่ะ กี่ลืมนับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณวันนิดๆตรงนี้นะครับ ตีสักสมมติเป็น หนึ่ง วันแล้วกัน ถ้าใครทำไม่ได้ใน หนึ่ง วันก็ทำสองวันแล้วกัน นี่ก็คือกรณี สิบสอง ไม้นะครับ สิบสอง ออเดอร์เนี่ย ถ้าเราชนะต่อเนื่องได้แบบนี้ ไม่ปล่อยต่อเนื่อง ไม่ไม่ปล่อยแบบเทรดมั่วซั่วนะ เราค่อยๆกดนะครับ พอจะโต สาม เท่าสำหรับการเทรด สิบสอง ไม้นะครับ อันนี้ผมก็ลองเทรดต่อเนื่องไปดูนะครับ ช่วงนี้จะเห็นว่าไม่มีการเปิดออเดอร์เลย เพราะว่า เห็นอาการคือเป็น sideway ด้วย แล้วก็มีการยก low ตรงนี้นะครับ ผมก็กลัวกลับเทรนกลัวมันจะกลับตัวใช่ไหมก็เลยหยุดเทรดไว้ก่อนนะครับ ไม่เทรดตอนที่เราไม่แน่ใจ ทีนี้พอขึ้นมาตรงนี้มีการกลับเทรนชัดเจนแล้วนะครับทำท่าจะไปต่อแล้วผมก็เลยเปิดรับออเดอร์ buy ยาวๆเลย อันนี้บอทเข้าให้นะครับ แล้วพอมาถึงจุดนี้ผมกดหยุด นะครับ หยุดคืออะไรกดเป็น semi ไว้ไม่ auto แล้วช่วงนี้เก็บไปก่อนทำไมถึงหยุดตรงนี้มองย้อนไปในอดีตครับ เราจะเจอแนวต้าน อันนี้แหละคือส่วนสำคัญมากๆเลยนะครับสำคัญมากๆเลย คือเราหยุดลดความเสี่ยงก่อนครับ มีโอกาสที่เขาจะต้องมีปฏิกิริยาบ้างแล้วหยุดรับออเดอร์ จนกระทั่งเขาลงจริงๆเห็นไหม แล้วมีโอกาสจะดีดขึ้นนิดหน่อย อาร์ เอส ไอ ต่ำๆผมกดรับเพิ่มได้ออเดอร์นี้มาต่อนะครับ ตอนนี้ก็พยายามจะเทรดไปให้มันครบ ยี่สิบห้า ไม้เพื่อที่จะได้ สิบ เท่านะครับ ระหว่างนี้ อ่ามันลงมาหนักพอสมควรไม่กล้าเปิด buy ตรงนี้นะครับรอไม่แน่ใจ อันนี้มาได้ออเดอร์ sell ตรงนี้อีกหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็เป็นจังหวะนี้ ได้ buy อันนี้พลาดนะครับ พลาดคือจริงจังหวะไม่สวยเลยจริงๆต้องรอ อาร์ เอส ไอ ต่ำๆถึงจะกดนะครับ น่าจะน่าจะลืมปิดออเดอร์เอ้ยปิด auto แป๊บหนึ่งเลยได้ของมา ลงไปเสร็จก็รวมตรงนี้นะครับประมาณ ยี่สิบ ห้า ไม้นะครับ ก็พอร์ตหมื่นโตเป็น หนึ่งแสนอ่าอันนี้ก็เป็นที่ลอง backtest ทำดูนะครับ แต่ที่จะมาเล่าให้ฟังเนี่ยผมว่าโอกาสที่บางคนจะชนะต่อเนื่อง ยี่สิบห้า ไม้ มันก็ค่อนข้างที่จะไม่ง่ายเท่าไหร่นะดังนั้นวันนี้จะมาเล่าแผน Money Management แบบที่เป็นไปได้มากขึ้นนะครับ ก็คือเอาแค่ สิบสอง ไม้ แล้วให้พอร์ตโต สาม เท่า แล้วก็จบเลเวลแล้วขึ้นเลเวลใหม่นะครับ มาต่อกันเลยนะครับทีนี้ ตารางเดิมมันจะเป็น Extreme สิบ เอ็กซ์ ที่เป็นพอร์ตโต สิบ เท่า แต่ตอนนี้เราจะเป็น Extreme สาม เอ็กซ์ หมายความว่าเราจะไม่ต้องเทรดให้ชนะต่อเนื่องถึง ยี่สิบห้า ไม้ก็ได้นะครับสำหรับใครที่บอกอุ้ยมันมันเครียดเกินไป แล้วก็พลาดบ่อยเกินไปนะครับเพราะนั้นลองดูว่าสิบ สิบสอง ไม้เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เวลาแค่วันเดียว เต็มที่ก็ ไม่เกิน สอง วันนะครับ สมมุติว่าเราสมมติว่าวันเดียวก่อนแล้วกันนะครับ ก็เท่าที่ผมทำมันก็อยู่ประมาณนี้แหละหนึ่งวันถึง สอง วันนะ ยังเหมือนเดิมนะ ที พี หนึ่ง ครั้งได้ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง ออเดอร์เหมือนเดิมครับ ด้วย ค่าที่บอกเมื่อกี้นะก็คือมีทุนเท่าไหร่หาร ห้าพัน ซึ่งระบบมันคำนวณให้อัตโนมัติอยู่แล้วสำหรับ Extreme ถ้าชนะต่อเนื่อง สิบสอง ไม้เห็นไหมครับ ทุน หนึ่งพัน กลายเป็น สามพัน คุณจะมองเป็นพอร์ตเซนก็ได้ หรือคุณจะลองตีเป็นเงินบาทไทยดูก็ได้ง่ายๆ แบบไหนก็ได้นะครับนี้เรามาลองดูถ้าเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งนะอาจจะมี ห้าสิบ เหรียญ สามสิบ เหรียญก็แล้วแต่ที่เราฝากเข้าไปนะครับ หนึ่งพัน นี้ ถ้าเรามองเป็นเซนก็คือ หนึ่งพัน เซนก็ได้ แต่ถ้าใครจะมองเป็นบาทก็เข้าใจง่ายดี ลองดูนะ สมมติว่าเรามองเป็นเงินบาทกันแล้วกันนะครับ ถ้าเรามีเงิน หนึ่งพัน บาท เราต้องมีอย่างน้อยๆ ควรจะมี สามถึงห้าพัน สำรองไว้ด้วยนะ เพราะว่าเราอาจจะพลาดได้ในการเริ่มต้นใช่ไหมครับ สมมุติเรามีสัก สามพัน ก็พอแล้ว มี สามพัน แบ่งมาเทรด หนึ่งพัน ก่อน แบ่งเป็น สาม กอง ไม่ต้องแบ่ง ห้า ก็ได้ เพราะว่ามันความเป็นไปได้มันมากขึ้น เราเทรดแค่ สิบสอง ไม้นะครับ อ่ะ มี สามพัน แบ่งมาเทรด หนึ่งพัน อ่ะ เริ่มต้นตรงนี้นะครับ นี่ครับ ดูตรงนี้ เทรด หนึ่งพัน ถ้าเกิดว่าใน เลเวลที่หนึ่งเนี่ย ซึ่งปกติจะใช้เวลา หนึ่ง วันนะครับ เลเวลที่หนึ่ง ถ้าเราทำได้ สิบสอง ไม้ต่อเนื่องแบบนี้ พอร์ตเราจะโตเป็น สามพัน อ่า อันนี้ไม่งงนะ เมื่อกี้ก็เปิด backtest ให้ดูแล้วนะครับ ว่ามันทำได้ สิบสอง ไม้ไม่ใช่เรื่องยากเลย ค่อยๆเน้นเอา ไม่ต้องเทรด ไม่ต้องปล่อยบอท ห้ามปล่อย auto นะ อันนี้ต้อง ต้องเปิดในจุดที่เราค่อนข้างมั่นใจและให้บอทแก้ให้นะครับ เขาจะแก้ที่ระยะ ห้าร้อย จุด แก้ได้ไม่เกิน สาม ไม้ รวมไม้ที่เปิดเป็นทั้งหมดไม่เกิน สี่ ไม้ ถ้าเกินนั้นก็คือ stop loss ไปนะครับ stop loss คือหมดก้อนนั้นเลยนะ หมดก้อน สิบ ดอลลาร์เลยนะ หรือ หนึ่งพัน นี้ไปเลย อ่ะ ทีนี้พอทำได้สำเร็จใช่ไหมครับ พอขึ้นวันที่สอง อันนี้จะแตกต่างจากตารางครั้งที่แล้วนะ ที่เป็นแบบ สิบ เอ็กซ์ นะครับ อันนี้แค่ สาม เอ็กซ์ เรายกมา สามพัน ใช่ไหม ไอ้ สามพัน เนี่ยเราไม่ได้เอามาเทรดทั้งหมดนะครับเราจะต้องกันเป็นเงินทุนสำรองไว้หนึ่งส่วน ก็คือ หนึ่งพัน บาท ครับสมมุติเป็นบาทนะเล่าเป็นบาทในกันง่ายดีนะครับ แสดงว่าเราจะเอามาเทรดที่ สองพัน ครับรวมกันตรงนี้คือ สามพัน ใช่ไหมดังนั้นเราเรามีเงินสำรองไว้เดี๋ยวจะบอกว่าสำรองไว้ทำไมนะครับอ่ะพอเราเอามาเทรด สองพัน พอร์ตโต สาม เท่า สองพัน คูณ สาม เป็น หกพัน อ่านี่คือสมมุติจบวันที่สองนะครับเราก็ยกมาเริ่มต้นวันที่สามนะครับวันที่สามทุน หกพัน ทำเหมือนเดิมครับเราจะแบ่งเป็นสามส่วนเราจะสำรองไว้หนึ่งส่วน และเอามาเทรดตอนเริ่มต้นวันสองส่วนในที่นี้คือ สี่พัน บาท สี่คูณสามเป็น สิบสอง หมื่นสอง นะครับ หมื่นสอง เริ่มต้นวันที่สี่เรายก พอร์ตทั้งหมดของเรามาเริ่มต้นตรงนี้เสร็จปุ๊บ ก่อนที่จะทำการเทรดเหมือนเดิมครับแบ่งหารสามเลย แบ่งหารสามดังนั้นเราจะเก็บทุนสำรองไว้ สี่พัน นะครับและนำมาเทรดแค่ แปดพัน เริ่มต้นวันแล้วก็เทรดไปครับสิบสองรอบเอ้ยสิบสองไม้ให้ได้ถ้าทำสำเร็จปุ๊บมันก็จะโตเป็น สองหมื่นสี่พัน นะครับอาจจะเป็นมองเป็นบาทได้ง่ายดีนะ สองหมื่นสี่พัน บาททีนี้สมมุติว่ามันพลาด มันพลาดได้อยู่แล้วแน่ๆนะครับโอกาสที่จะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่โดนเลยเนี่ยมันก็อาจจะ เป็นไปได้ยากนิดหนึ่งนะครับอาจจะมีการพลาดได้ทีนี้ถ้าพลาดแล้วทำยังไง แปลว่า แปดพัน นี้หมด แปดพัน นี้หมดไปแต่เราเหลืออะไรอยู่ครับลองคิดตามทำไมผมถึงให้กันเงินสำรองไว้ถ้า แปดพัน นี้พลาดนะครับ เราสามารถที่จะเอาทุนสำรองก้อนนี้ กลับมาเทรดได้ในวันต่อไป เริ่มวันต่อไปหรือรอบใหม่นะครับเมื่อเราพร้อม เราอาจจะนำมาเทรด สี่พัน ก็ได้ หรือเราอาจจะนำมาเทรดทั้งหมดนี้เลยก็ได้นะครับ หกพัน เลยก็ได้นะครับถ้ามันสำเร็จเราก็จะขึ้นเลเวลต่อไปเลเวลต่อไปนะครับและทีเนี้ยก็อยู่ที่เราแล้วเราว่าจะหยุดตรงไหนนะดังนั้นเงินสำรองมีไว้ทำอะไรมีไว้ให้เราไม่ต้องกลับไปเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน ใหม่ เราสามารถเริ่มต้นที่ สี่พัน หรืออาจจะเป็น หกพัน หรืออาจจะเป็น เจ็ดพัน ก็ได้ก็คือก้อนนี้ นะครับอันนี้คือ แผนสำรองเราจะเทรดเราต้องมีแผนสำรองเสมอนะครับอ่ะต่อไปสมมุติว่าเราทำสำเร็จหมดเลยนะครับครบห้าวัน เอาง่ายๆเราก็คิดว่าเราเทรดวันจันทร์จบวันศุกร์แล้วกัน ถ้าเราทำสำเร็จตามนี้นะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือว่า จบเย็นวันศุกร์เนี่ยเงินในพอร์ตมันจะเป็น สี่หมื่นแปดพัน แต่ใน สี่หมื่นแปดพัน เนี่ยมันจะมีเงินที่เราสำรอง อ่าไม่ไม่เกี่ยวกับ สี่หมื่นแปดพัน นะ สี่หมื่นแปดพัน นี่ต่างหากนะแต่นอกเหนือต้องใช้คำว่านอกเหนือจาก สี่หมื่นแปดพัน เนี่ยตรงนี้ นี่คือเงินสำรองที่เราเก็บไว้นะครับ เงินสำรองที่เราเก็บไว้ ถ้าเราจบสัปดาห์แล้วนะครับเราไม่ต้องการที่จะไปต่อเราจะกลับไปเริ่มที่ หนึ่งพัน ใหม่ ไม่ใช่ปัญหาก็ได้ทำสัปดาห์ละครั้งก็ได้ห้าวันจบรอบหนึ่งนะครับเราจะได้อะไรบ้างเราจะได้ ทุน สี่หมื่นแปดพัน นะครับและเราก็จะได้ส่วนที่เราเก็บไว้ตอนแรกอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน รวมเบ็ดเสร็จแล้วตรงนี้ครับทั้งหมดเนี่ยเป็นเงิน หกหมื่น นะครับในสัปดาห์นี้ประมาณ หกหมื่นสามพัน ในกรณีที่เราจะใช้เงิน หนึ่งพัน แล้วปั้นมาแล้วก็ ไม่มีการผิดพลาดใดๆนะครับถ้าผิดพลาดเราก็ยังมีเงินสำรองกลับมาใหม่ได้นะครับ อันนี้กรณีที่เราโอเคจะลงทุนแค่พันเดียวแล้วเราตั้งใจว่าวีคหนึ่งเราทำแค่นี้กลับไปเริ่มต้นใหม่ทุกสัปดาห์ก็ได้แต่ในกรณีที่ใครอยากจะลองปั้นพอร์ตเพิ่มนะครับผมก็มีเทคนิคเพิ่มเติมแบบนี้ ก็คือจาก สี่หมื่นแปดพัน เนี้ยเราก็กันไว้เหมือนเดิมเราเอามาแบ่งนะครับเอา สี่หมื่นแปดพัน เนี้ยมาหารสามอีกทีนึง เนาะเราก็จะ ได้เงินที่ไปเทรดในสัปดาห์ถัดไป สามหมื่นสองพัน นะครับ สามหมื่นสองพัน เนาะแล้วก็เราก็จะมีเงินสำรองอยู่เท่านี้ ก็คือเงินสำรองมีอีก สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับมี สามหมื่นหนึ่งพัน แนะนำว่าไอ้ สามหมื่นหนึ่งพัน นี้ ให้ถอนออกมา ถอนออกมานะครับอันนี้กรณีที่เราจะปั้นพอร์ตต่อในสัปดาห์ที่สองนะครับอ่ะถอน สามหมื่นหนึ่งพัน นี้ไปแล้วนะคือเงินที่เราเก็บสะสมเป็นทุนสำรองไว้ถอนไปใช้เลยครับ แสดงว่าสัปดาห์ถัดไปเราไม่ได้เริ่มต้นที่ทุน หนึ่งพัน แล้ว เราจะเริ่มต้นเราจะมีทุนตรงนี้ สามหมื่นหนึ่งพัน ที่เรายกมาไอ้ สามหมื่นสองพัน ที่เรายกมานะครับ อาจจะตีกลมๆสัก สามหมื่น ก็ได้นะครับดังนั้นสัปดาห์ที่สองเริ่มต้นที่ สามหมื่น แต่เราจะไม่เทรดทั้งหมดเหมือนเดิมเราจะเทรดแค่เอามาเทรดแค่หมื่นเดียว ดังนั้นตอนเริ่มต้นสัปดาห์ที่สองเราจะมีทุนสำรอง สองหมื่น ซึ่งไม่เกี่ยวกับกำไรของสัปดาห์ที่แล้วที่เคยเป็นทุนสำรองนะอันนั้นให้ถอนไปใช้รับรู้กำไรไปเลยนะครับนั้นเรามาปั้นต่อนะครับปั้นต่อในสัปดาห์ที่สอง เช่นเดียวกันอย่าลืมนะว่าเรามีทุนสำรองไว้อีก สองหมื่น ถ้าเราพลาดเรายังกลับมาเริ่มต้นได้อีกสองครั้งเหมือนมีกระสุนสามนัดไว้ทุกๆต้นสัปดาห์จะมีกระสุนสามนัดนะครับทำไปครับหมื่นโตเป็น สามหมื่น อ่าวันที่สองเอา สามหมื่น มาหารสามใหม่นะครับหารสามเสร็จยังไงเราเก็บทุนสำรองไว้ หนึ่งหมื่น เทรดแค่ สองหมื่น ดังนั้น สองหมื่น ก็จะโตสามเท่ากลายเป็น หกหมื่น วันที่สาม หกหมื่น หารสาม เก็บไว้หนึ่งส่วนเทรดสองส่วน สองส่วนคือ สี่หมื่น โตสามเท่าเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น ทำแบบนี้ไปนะครับจนอาจถึงเมื่อถึงวันที่ห้านะครับ มี สองแสนสี่หมื่น เอามาหารสามนะครับเก็บไว้หนึ่งส่วนเทรดสองส่วนคือ หนึ่งแสนหกหมื่น กำไรสามเท่าคือ สี่แสนแปดหมื่น ถ้าเราจะจบแค่นี้ เราได้อะไรบ้าง ก็จะมีเงินในพอร์ต สี่แสนแปดหมื่น รวมกับ ตรงนี้นะครับอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น ก็คือ หกแสนสามหมื่น ถ้าเราจะหยุดแค่นี้ นะครับเราหยุดแค่นี้ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่เราก็เตรียมไว้ สามหมื่น เทรดหมื่นเดียว แล้วก็ทำไปทำจนจบมันอาจจะไม่จบในห้าวันมันอาจจะจบในสิบวันก็ถือว่าเนี่ยคือรอบหนึ่งของเรานะครับ ถ้าสมมุติเราปั้นมาจนเรามีทุน สามหมื่น นะครับทุน สามหมื่น เทรดทีละหมื่นนั่นแปลว่าทุกๆรอบที่เราทำได้ ทุน หนึ่งหมื่น เนี่ยจะมาจบที่กำไร หกแสนสามหมื่น หกแสนสามหมื่น คืออะไรครับคือตัวนี้ ก็คือ อ่า พอร์ตตอนสิ้นจบสัปดาห์กับเงินทุนสำรองที่เก็บมาสี่วัน สี่แสนแปดหมื่น บวกกับตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะมีเงินวันเอ้ยสัปดาห์หรือรอบละละครับอาจจะเป็น หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้วกันนะประมาณ หกแสน กว่าจากทุนเท่านี้ แล้วหมื่นเราไม่ได้ใช้หมดนะเรามี สามหมื่น นะครับเราใช้แค่นี้คุณอาจจะหยุดแค่นี้ก็ได้ไม่ต้องไปต่อนะครับ แล้วแต่ถ้าใครอยากปั้นต่ออยากมีหลักล้านก็ step เหมือนกันย้ายยกไปครับยกไป สามแสน ถอน สามแสนหนึ่ง นี่ไปใช้ ยกมา สามแสน เทรดแค่แสนเดียวนะครับเก็บไว้ สองแสน แล้วก็ทำตาม loop ไปนะครับได้เหมือนกันเนาะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยให้เริ่มต้นที่แค่ หนึ่งพัน คุณอาจจะมองมันเป็นเซนก็ได้ หนึ่งพัน เซนก็คือ สิบดอลลาร์สามร้อยยี่สิบบาทนะครับมันง่ายกว่าตรงที่เราเทรดแค่สิบสองไม้นะครับใครชอบ Money Management แบบนี้ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับผมก็คิดว่าจะลองดูนะพอเท่าที่ลอง back test ดูเมื่อกี้แล้วเนี่ยสิบสองไม้เนี่ยใช้เวลาหนึ่งวันนะครับหนึ่ง สอง สามนี่คือแบบเน้นๆด้วยนะค่อยๆเทรดด้วยนะไม่ได้เทรดมั่วสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับนี่แหละประมาณหนึ่งวันนิดๆอ่ะก็สำหรับการเทรด เซมอ่าเป็น semi auto นะครับแบบ Extreme นะก็มีข้อแนะนำประมาณนี้มี Money Management ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวโอกาสดีๆก็จะพาทำ Backtest แล้วค่อยๆกดตามกันไปอีกทีหนึ่งนะครับก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ